สวัสดีครับทุกคน ครับคลิปนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวสุราษฎร์กันครับผม โอ้โหฝนมาข้างหลัง เรียบร้อยฟ้าร้องฮึ่มฮึ่ม ครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรถไฟ ไปที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวนัดกับเพื่อนเอาไว้ เดี๋ยวเราจะ นั่งเครื่องบินไปสุราษฎร์กันวันพรุ่งนี้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะนั่งรถไฟไปเจอกันที่กรุงเทพก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพัก หาที่พักใกล้กับสนามบินครับ นอนคืนหนึ่งแล้วก็ตอนเช้า ตอนเช้าครับเราก็จะเดินทางด้วยเครื่องบินทริปนี้เราไปกันเจ็ดคน จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับมีสามคนนั่งเครื่องบินอีกสี่คนนะครับรถกันไปนะครับไปเจอกันที่สุราษฎร์ทริปนี้ชุ่มฉ่ำแน่นอนครับ ฝนมา เต็มที่เลย เดี๋ยวไปเจอกันกรุงเทพครับผม ถึง เอ็ม อาร์ ที พหลแล้วครับตอนนี้ นัดเพื่อนกันไว้ มาหาอะไรกินที่เซ็นทรัลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ เดี๋ยวไปดูอะไรกินกัน รถเยอะมาก รถเยอะมากเลยครับเป็นเวลาเลิกงานแล้วด้วยตอนนี้สองทุ่ม รถเยอะคนก็เยอะ ตอนนี้ถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วครับผม เดี๋ยวต้องไปตามหาเพื่อนก่อน นัดเจอกันไว้ที่นี่ รวมตัวกันสามคน เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนคนที่หนึ่งก่อน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เจอแล้วครับผมเพื่อนคนที่หนึ่งเพื่อนมอน
เป็นไงครับทริปคิดว่าทริปเราจะเป็นยังไงครับ
มารอนานยัง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มานานยังถึงนานยัง
นานแล้วรอนานเลยหิวแล้วเนี่ยไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยวตอนนี้รอเสี่ยผานะครับ เสี่ยผาถึงแล้วแต่กำลังเดินมาหา อ้าว
ร้อยแชร์แชร์ร้อยแชร์
อ้าว เสี่ยผาแล้วมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เขายืนกันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
มาหาอะไรกิน
ไปกินร้านนี้ป่ะ
อะไรนะ
มันเป็นร้านเหมือนไก่อ่ะอ่าวิชาเลี้ยงห้าร้อย
เดี๋ยว ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารแล้วครับ เสี่ยผา
เสียเหี้ย
มื้อมื้อนี้มื้อนี้เสี่ยผาเลี้ยงนะครับผม เสี่ยผาจะเลี้ยงข้าวใช่ไหมครับ
อย่างเหี้ยเลย เฮ้ยถ่ายรูปฮะ
รออาหารอยู่ เดี๋ยวรออาหารมาก่อน
เดี๋ยวตั้งตั้งเวลาก่อนตั้งเวลา
นี่ครับผมอาหารมาแล้ว นี่อันนี้หน้าตาตอนยังไม่คลุก อันนี้หน้าตาตอนคลุกแล้วครับ จานร้อนมาก เอฉุนนะหอมเหรอหอมพริกไทย
ชุดนี้ไหน
มันชื่อเมนูอะไรนะเดี๋ยวดูเมนูก่อน มันชื่อเมนู อ้าวมันเป็นตัวย่ออ่านไม่ออก มันคือหมูอ่ะอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ มันชื่อเมนูอะไรนะ
หมูน้อย
หมูน้อย เมนูหมูน้อย นี่ครับ กินยั่วอมรเทพไปเลย
เดี๋ยวกูชิมให้ปะเดี๋ยวกูชิมให้
เดี๋ยวกินกัน
มึงหวาดเป็นข้าว
เดี๋ยวกูชิมให้
ชิมดิเดี๋ยวรีวิว
ข้าวคุกเลย
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
โอ้โหอร่อยมากเลยอ๋อยัง
เดี๋ยวชิมดิให้ชิม
ไม่เอาไม่เอาเคยกินแล้ว
ถูป้าเร็วรีวิวหน่อย
อร่อยมากเลย
เร็ว
ริ้วอะไรล่ะ
ชิมลองชิมแล้วก็ลองรีวิวหน่อย
มึงคงเหมือนข้าวหมา
เอาเขากินกันแบบนี้มันต้องคลุก มันจะได้เข้าไงแบบเนื้อรสหมูอ่ะ
โอ้โห คุกไม่มีน้ำมือเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้จัมโบ้หมูครับ โอ้โห น่ากินมาก โอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อนครับ
สภาพแต่ละคน
เออเก็บคอนเทนต์จริงๆเลย
ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะ
ยูนิโคอยู่ไหนอ่ะ
พาเพื่อนมอนไปหาซื้อเสื้อก่อน หาซื้อเสื้ออะไรครับ
เสื้อยืด
เสื้อยืดสีขาว
ใช่แล้ว
เอาไว้โชว์หัวนมเวลาเปียกฝน เวลาเปียกฝน หาบันไดเลื่อนนะบันไดเลื่อนหาย ตอนนี้เราเดินทางออกจาก ห้างแล้วครับไปที่
บางซื่อ
สถานีรถไฟ แต่เราจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที ไปลงที่สถานีบางซื่อนะครับ แล้วเราก็ต่อสายสีแดงฮะ
เจ็ดเซอร์
สถานี อ่าบางซื่อไปลง
บางซื่อไปไปดอนเมือง
ไปลงดอนเมืองครับ สายสีแดงเป็นการขึ้นครั้งแรกเหมือนกัน ยังไม่เคยขึ้นเคยขึ้นไหม
เออ อยากลองลอง
ครั้งแรกเหมือนกัน
อยากลองไง
อันนี้ถ่ายไปแล้วไม่ตัดใช่ไหมหรือว่าถ่ายแล้วไม่เก็บ
อ่าถ่ายฟุตไปก่อน
ตรงไหนอะ
นี่ทางนี้อันนี้ โหแค่เดินแค่นี้ก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยแล้วหายใจไม่ทัน
อายุเท่าไหร่แล้วเรา
เออ
ไหนก็บอกว่าใส่สีแดง
ตอนนี้เราถึงสถานี เอ็ม อาร์ ที บางซื่อแล้วนะครับ
แล้วเราจะไปต่อครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินไป รถไฟสายสีแดง อุโมงค์สวยมากนี่ให้ดูทางครับ
ว้าว
เหมือนเขาเพิ่งทำใหม่
ทำมานาน
ไฟเฟยอะไร
ทำมานานแล้วเนี่ย แต่เพิ่ง
มันมันยังดูใหม่อยู่อะ ไฟเฟยอะไรสว่างนะครับสวยมากขึ้นทางนี้เหรอ
อันนี้ดูรีวิวแล้ว
นี่ครับ
นี่เป็นไงดูรีวิวแล้ว ดูแล้วคุณรู้ว่าชามมันจะพาหลง
เดินไกลหน่อย ทางค่อนข้างไกลนะครับทางเชื่อม
มันกลับไม่น่าสิบกิโลนะ เข้าในแต่ว่าเกิดตอนเที่ยงตอนเที่ยง
โห ใหญ่มากอะ ดู ทางใหญ่มาก
ตอนมาฉีดวัคซีนเราก็เจออย่างนี้แหละ เอามาฉีดที่นี่อ่ะ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับเนี่ยสถานีกลางบางซื่อ บอกมาให้ทักทายกล้องหน่อยเพื่อนๆ <laughs> สีหน้าทุกคนดูอิดโรย ล้ากันแล้ว
เออตรงนี้ไปอ่ะ ผมไม่รู้แล้ว
โหใหญ่มาก
นะมันต้องมาทางไหนทางก็แหละ
อย่างกับสนามบิน
เออใช่ทางเมืองนี่ป่ะ
ใหญ่มากเลย
บางซื่อรังสิต
สายสีแดงไม่ใช่อ๋อ
นี่ไม่ใช่เหรอบางบางซื่อรังสิตนี่หรอ
เรื่อง
ใช่ ไอ้บันไดทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันอะไรทางรถไฟ
เนี่ย สั่งก็ได้ อ๋อนี่
ซื้อตั๋วครั้งแรกครับสายสีแดง
อ่ะใครก่อน
เราไป
ดอนเมือง
ดอนเมืองนี่ครับ
สามสิบสามบาทเฮ้ย
มันเลือกจำนวนได้ไหม
อะไร เมื่อกี้อะไรแก๊ก
นี่ไงเลขจำนวนสาม
นี่สามคน
เก้าสิบเก้า
ราคาดูตรงไหนอ่ะ
นี่อ่ะเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าวะ
อ๋อโอ้โหตัวเล็กจัง น่าจะทำตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
เก้าสิบเก้าบาทตกคนละเท่าไหร่นะสาม
สามสิบสาม
สามสิบสาม ใครมีแบงค์ร้อยไหม
กูมีกูมีแบงค์ร้อย
ไม่มี
เออแบงค์ร้อยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ แล้วเราก็หยอดตังลง
กูให้มอนเลย
โอ้ การซื้อครั้งแรกสายสีแดง นี่นะครับหล่นมาแล้ว
รอให้หล่นเขาก่อนนะ
สามคน
มีไม่เสร็จด้วย
เฮ้ยมีใบเสร็จด้วยเหรอ หลายขั้นตอนจัง อ๋อต้องทอน
เอาหล่อนหนึ่ง
โอเคเรียบร้อย อ่ะ เอาเหรอเปลืองอ่ะ
เอาเอามาให้กูสิเอามาเหรียญกูสิ
โหสถานีใหญ่มากเพิ่งเคยมาครั้งแรก
เข้านี้ใช่ไหมถามเขาก่อนก็ได้มั้ง
ตอนนี้เราลง
มีคน เมื่อกี้คนเดินตามมาเต็มเลย
เออแสดงว่าไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เราถึง สถานีดอนเมืองแล้วครับผม กำลังจะลงไป ที่พัก <laughs> เมื่อกี้เราออกจากสถานีรถไฟแล้วเรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างแล้วมันมีบันไดเลื่อน แต่ว่าบันไดเลื่อนมันยังไม่ทำงานเราก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือลงเราก็เลยเดินไป มีคนนะสองสี่สี่ห้าคนอ่ะเดินตามเรามาเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พอเดินไปโดนเซ็นเซอร์เอ้าบันไดขึ้น
เฮ้ย
<coughs> อันเนี้ย
ทานลงลิฟต์ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ช่วยกู
ลงลิฟต์เหรอ อ่ะลงลิฟต์ไปลงลิฟต์ครับ
ทำไมอ่ะรอนานอะไรนะ
มันไม่อย่างนี้มันต้องต้องลงหลายชั้นเลย
ถ้าลิฟต์ค้างมีคอนเทนต์อีกนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูปวดขี้ทำไง
<laughs> ไหนลิฟต์อ๋อ
นี่นี่กดกดกด
นี่ครับลิฟต์
ลงมันลง
ทำไมแดงอ่ะ มันแดงถูกแล้วมันต้องเขียวปะ
ถูกแล้ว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  เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักนะครับชื่อว่า Sleep Cat Hotel
ใช่
ไอ้กูปวดผม
อยู่ไม่ไกลเดี๋ยวเดินไปได้อยู่ใกล้ๆสถานี
น่าใช่ปะอ่ะลองลองผ่านดิใช่
ใช่ใช่ใช่
แกเลย
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วครับผม
คือเราไปแยกกัน
โอ้โอเคนะที่พัก
เรา เราไปแยกอ่ะ
เปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์
กูขอเตียงเดียวเชื่อกูกูขอ
เฮ้ยที่พักโอเคเลย
เดี๋ยวเรามาทานเลย
ที่พักโอเคเลย
เปิดแอร์หน่อยร้อนไม่ไหวแล้ว
แอร์อยู่ไหนเอ่ย
มันอยู่ในถุงอ่ะ
เออรีโมทแอร์อยู่ในถุงนี่ไง รีโมทแอร์ในถุง
ถ้าเปิดไม่ติดอ่ะใส่ผิดห้องเลย
เออใช่ถ้าเปิดไม่ติดแสดงว่าผิดห้อง
โอ้โหแอร์นี่ตู้เย็นไม่มี
เฮ้ยมีห้องน้ำมีตัวอุ้ยโอ้โหห้องน้ำโคตรใหญ่
เดี๋ยวกูขี้ก่อนกูขี้
โอ้ โหมีฝักบัว โอ้ดีเลยอ่ะ
ทานกูไม่ไหวแล้วกูพูดจริงๆเปิดทีวีแบบกบเสียง
โอ้ดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะ ถึงที่พักแล้วเป็นไงครับทุกคนที่พัก
ดูด้วยนะมีมีน้ำยานะ ดูให้หน่อยนะมอน มีสบู่หรอ
มัน เดี๋ยว เออมีสบู่ไหมเฮ้ยมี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 
มีไหม
มีมีหมดมีหมด
มีอะไรบ้างอ่ะ
มียาสระผม
อ๋อต้องไปซื้อแปรงสีฟันเลยล่ะ
มีสบู่ เออต้องกลัวแปรงมากลัวยาสีฟันมา ยาสีฟันใช้กับกูได้
ซื้อแปรง อ๋อ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนคืนนี้ แล้วเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย